โอเคครับเมื่อน้ำหยุดแล้วช่างแมวก็จะหมุนก๊อกออกนะครับ อันนี้ของอะไรของซันว่านะครับซันว่า ตัวนี้ ก็จะเปลี่ยนเป็นวาล์วปิดเปิดฝักบัวนะครับตัวนี้ ของอะไรเนี่ย
สวีทโฮม
อ๋อสวีทโฮมนะครับตัวนี้ ก๊อกต่อฝักบัวนะครับ K ขีดแปดแปดหนึ่งนะครับตัวนี้ อ่ะ โฆษณาขายเข้าไปในตัวนิดนึงนะครับ แต่ก็จะบอกเออใช้ก็เอ่ยบ้างก็ได้นะอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็หมุนออกซ้ายนะครับ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ขายแล้วก็มือหมุนได้นะครับ ฉันแก่ขายแล้ว โอเคนะครับ มีน้ำออกมานิดนึงนะครับ เอาเทปพันเกลียวออกให้หมดนะครับ แกะ แกะก๊อกต่อฝักบัวออกมานะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ดันเทปพันเกลียวนะครับเบียร์ตรงๆจับกล้องตรงๆครับนอนตรงๆอ่าเดี๋ยวมันเอียงครับเวลาไปนั่น มันเอียงตามที่ถ่ายเลยนะ เดี๋ยวเขาบอกเอ๊ะทำไมเอียงจัง อ่านี่ครับก็หมุน เทปพันเกลียวนะครับประมาณยี่สิบห้ารอบนะครับ หนึ่งแล้วนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับ โอเค
ไม่บอกช็อกโกแลตกินอยู่มันเศร้ากินก้อน
ก็หมุนหมุนขวานะครับหมุนขวา ตัวนี้ ตัวนี้ต้องใช้จับแป๊บหรือกุญแจเลื่อนนะครับ ช่างแมวสะดวกมีกุญแจเลื่อนก็เนี่ยครับ ต้องใช้ผ้ารองนะครับกัน
เดี๋ยวนะ
ตัว
เดี๋ยว
ฮะ โอ้โหเอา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 พอแล้ว
<laughs> จะพูดได้ว่าค่อย
เอามันจะพูดได้เลยเอา พูดไม่ได้ไง
กินแล้วเหรอวะจ่ายเพื่อด้วยนะ
เอา ครับ ก็ต้องผ้าจับการเป็นรอยนะครับก็จับ จับที่
ร้อน
ต่อฝักบัวทีนะครับ
ต้องกินอย่างรวดนี่แหละเกลือ เด่นมาก
คือ
วิ่งไม่แตก
จับกันเป็นรอยนะครับการติดตั้งให้ลูกค้านะครับ งั้นจะเป็นรอยได้นะครับ หมุนขวานะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับดูเกลียวก่อนนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยว อาจจะไม่เห็นด้านในนะครับ ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ หมุนนะครับก็จับตัววาล์วตัวล่างเป็นหลักนะครับ
มันบ่มีแรงดันนะพอแล้วมั้ง
ตัวนี้ฮะต้องให้เอียงลงด้านล่างเสมอนะครับ
บ่มีแรงดันลงแล้ว
ตัว เราต้อง ตัวนี้ต้องเล็งให้ตรงนะครับ มันจะไม่สวยนะครับ
เราต้องแย่งเก้าสิบเลยบอก
ใช่ อือฮึเก้าสิบครับ
จ้า
มันจะไม่สวยนะครับ
สายหน้าก็ย้อนขึ้นจังซี่
อืม
เดี๋ยวอยู่
นี่จะแป๊บก็ใช้จะแป๊บครีมล็อกก็ได้แล้วครับมันง่ายหน่อย ประมาณนี้ครับให้ตรงนะครับ อืมไอ้เคียงนะครับ ประมาณนี้นะครับถ้ามากเดี๋ยวมันแตกนะครับเป็นทองเหลืองเดี๋ยวแตกเหมือนกัน งั้นมากก็จะแตกได้นะครับ อ่ะเอาสายน้ำดีกับปลาแกนที่ซื้อมาใหม่ครับอยู่ไหนครับพี่
สายน้ำดีเนี่ยสีขาวอ่ะ
สายฝักบัวพี่สีขาวครับ
อันนี้เนี่ยทุกอย่างดี
อ่ายางมา
ใช่ใช่ถูกต้อง
อ่านี่เราจะใส่ยางนะครับ ดีรุ่นนี้ที่เขาซื้อมาเขาไม่แถมนะครับตัวนี้ต้องซื้อเพิ่มนะครับ ใส่ ใส่น้ำดีนะครับใส่น้ำเข้านะครับ อ่า
เวลาคนติดตั้งน้ำอุ่น
อืม
ติดตั้งเป็นไหมส่วนมากคนจะบ่เป็น
ก็ประมาณนี้นะครับ
มันเริ่มง่ายแล้วเป็นได้ไหม
ก็ใส่สายน้ำดีกันนะครับ
เพราะคนดู
บางรุ่นเขาก็แถมนะครับประเก็นยางนี้ บางเจ้าก็ไม่แถมนะครับแล้วแต่ ผู้ผลิตที่ทำมาขายนะครับ สายจริงๆสายสั้นกว่านี้ก็ได้ก็ดีนะครับ
ยาว
แล้วแต่ สายพวกนี้จะมีขายนะครับสามสิบเซนหกสิบเซนห้าสิบเซนนะครับ เดี๋ยวนี้พี่เขาซื้อมายาวเป็นเม็ดเลยนะครับ ก็ใส่ จะยาวนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ใส่นี่นะครับ ตัวนี้ก็ ประมาณนี้นะครับหมุนครับด้วยมือนะครับ
เกะกะอยู่ตัวนี้
แล้วตัวนี้ใช้กุญแจเลื่อนได้เลยนะครับพอตึงนะครับ ตัวนี้ จะเลื่อนรวมเบอร์นะครับ พอตึงฮะแตกนะครับตัวนี้ชอบแตกง่ายนะครับแน่นมากเกินไป เอาไอ้ stop valve ของน้ำอุ่นน้ำเย็นมาครับ ลดแรงดันนะครับ ตัวนี้ครับ จะมีตัวไส้กรองนะครับตัวนี้ก็เร่งน้ำเข้าน้ำออกนะน้ำเข้านะครับ เผื่อบางที่น้ำแรงเกินไปมันร้อนไม่พอไม่ทันนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยปรับเร่งลดได้นะครับของวาล์ว เผื่อบางบ้านน้ำปั๊มแรงมากนะครับ ก็ต้องเปิดประมาณครึ่งหนึ่งก็แล้วแต่นะครับ บางทีน้ำมันเร็วมากก็ น้ำมันอุ่นไม่ทันนะครับ ก็ปรับแรงดันที่ตัวนี้เอานะครับ ก็ใส่เขาจะมีแถมโปรเกนยางมาให้นะครับ ตัวพานานะครับ ตัวนี้ก็ ใส่ประมาณนี้นะครับ ตอนแรกเราเปิดให้สุดก่อนนะครับ ดูกันข้างในเปิดให้สุดอ่ะเดี๋ยวมาเทสดูอีกทีนะครับ ตัวนี้ใช้มือหมุนก็ได้แล้วนะครับตึงมือก็โอเคแล้วนะครับ มันอยู่ให้ตรงกัน ดูว่าอันนี้ตรงหรือเปล่านะครับ ดูให้หน้าตรงนะครับ ใกล้เคียงนะครับ โอเคนี่แล้วก็ใส่ใส่ทันที ตัวนี้แรกๆอาจจะงอไม่สวยก่อนนะครับเดี๋ยวพอน้ำมันอยู่ไปสักพักเขาจะอยู่ตัวนะครับ ก็จะโค้งไปเองนะครับก็จะสวยงามนะครับ พอดีว่ามีปัญหาเขาแพ็คในกล่องมานานนะครับ แต่สักพักเขาจะคลายตัวลงเองนะครับ ต้องใช้สักพักนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมมันสายงอเป็นงูขนาดนี้ อ่าก็ประมาณนี้ ถ้าท่านเลือกซื้อเป็นเม็ดได้ก็ สั้นๆได้ก็ดีนะครับแล้วแต่หน้างานนะครับ แต่นี่ยาวก็ใช้ได้ประโยชน์ได้เยอะนะครับ แรกมันยังไม่ลงก็เกะกะนิดนึงนะครับเดี๋ยวสักพักมันหย่อนลงก็ จะสวยงามเองนะครับ นี่ก็จะเริ่มจับนะครับ พอตึงนะครับเดี๋ยวแตกนะครับ โอเค เอา
อันนี้มันสอดสอด
สายฝักบัวมาครับ
สอดด้วยฝักบัวเลย
เปล่าเปล่าไอใส่สายไว้ก่อนเฉยๆพี่
งงเลย
ต้องแหย่สายฝักบัวของพนานะครับน้ำร้อนฝั่งน้ำร้อนนะครับ น้ำเข้าฝั่งขวานะครับน้ำร้อนออกฝั่งด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้ตัวไอ้เป็นอย่างเงี้ยจะต่อฝักบัวนะครับ ตัวเกลียวอย่างนี้จะเข้าเครื่องนะครับ อย่าลืมครับใส่ปลาเกน เอ๊ะปลาเกนเขามีให้ไหมเอ่ย เมย์ ปลาเกนอีกตัวหนึ่งอยู่ใน
มันอยู่ในทุ่งปุก
อยู่ถุงพุกอยู่ไหนพี่
ทุ่งปุกที่กูจับวางไว้วันนั้น
อ้าวไปไหนแล้ว
บ่ได้จับเอาหมูจับบ่ที่กูซีสมุนใส่น่ะ
ยังวะ
ที่มีมีปุกเกี่ยวกับมัน
เนี่ยไหนดูถุงพุกก่อนครับ
นี่บอก
อ่าอ่ามาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
บ่แม่น
ว่า
ไหน
ที่กูซีมันใส่ในวันนั้นนะ
ไหนถุงพุกไปไหนนะ
มันมีทุ่งมีปุก
หยุดหยุดหยุดภาพก่อนก็ได้กี่นาทีแล้ว
แปด
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหา
มันมีปุกนำ
ครับก็ใส่ตัวนี้ก่อนก่อนนะครับ
ที่เราซื้อมา
ก็ต้องร้อย สายนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีสายเช็คแรงดัน หรือยังไงหรือช่วยแรงดันไม่แน่ใจนะครับตัวนี้
งงว่ามีมอเตอร์เลย
อ่ามีมอเตอร์ครับรุ่นนี้ช่างไงก็ไม่แน่ใจนะครับ อ่าเดี๋ยวสายน้ำร้อนนะครับน้ำอุ่นน้ำอุ่นนะครับ
สงสัยให้พุ่งแห้งกว่าเก่าบอกให้จังได
ไม่แน่ใจครับ ก็แย่มาเขาจะชอบติดตรงปลายนะครับ ท่านต้อง มีเช็ดแรมหรือไขควงอะไรเป็นแบนนะครับดันนิดนึงนะครับ ดันนิดนึงให้เขาอยู่ตรงกลางแล้วก็ดันอีกทีนะครับ ให้โผล่ประมาณนี้นะครับ ดึงนะครับ แล้วก็หมุนเข้าไปนะครับ ใส่ยางโอลิงยางประเก็นแล้วนะครับ ฝักบัวใส่ที่หลังนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ อ่ะ
ไม่รู้นะ แต่ได้ไง
แล้วก็นี่นะครับ
เออ
ก็ใส่ฝักบัว เดี๋ยวเราจะเทสน้ำก่อนนะครับ ว่าน้ำ รั่วไหมนะครับ
ไปเปลี่ยนปากซอย
ก็นี่นะครับ
ซื้อที่บริษัทเขาเลย
กรองเข้ามานะครับ นี่นะครับ ก็นะครับ กรอง กันให้ว่าตึงนะครับเดี๋ยวแตกนะครับประมาณนี้นะครับ
อ้าวสิบนาทีแล้วเนี่ย
อ่ะหยุดก่อนครับ ก็หยุดครับ